สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟดีมค่ะ
เชฟนัตตี้ค่ะ
วันนี้อยู่ที่โอมากาเสะค่ะสาขาภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ที่เก่าเวลาเดิม
ใช่ค่ะ
เรามีรถดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะเชฟดีม
ใช่ค่ะ นี่เลยคันนี้นะคะเป็น ISUZU SPARK นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ บี นะคะ ปี สองพันสิบแปด
ใช
นี่่นะคะ
ค่ะ รถทำเงินอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยค่ะ
โห
ใช่ค่ะ
ราคาถูกมาก
ถูกมาก เรายังไม่ได้บอก ยังไม่บอกค่างวดเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องรถก่อนนะคะ
ใช่ เรา เราพามาชมรถกันดีกว่านะคะของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
รถเดิมๆกระจังหน้ายังเดิมเลยเชฟดีม
ใช่ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะกระจังหน้าสีดำก็คือเข้ากันมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่
เดี๋ยวเราพาชมด้านในกันดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ
ในส่วนตัวของด้านในนะคะ รุ่นนี้ยังคงเป็นกระจกมือหมุนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
ของเราเดิมแค่ไหน วิทยุยังเดิมเลยเชฟดีมนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คอนโซลสีดำทำความสะอาดง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
เกียร์หก speed นะคะ เดิมยังไง ไม่แท้แน่นอนค่ะ
ใช่ มาอยู่สามแสนสามหมื่นแปดพันแต่อีซูซุวิ่งได้ล้านโล
กิโล ใช่
นะคะ
วิ่งได้ยาวๆ วิ่งได้อีกเยอะเลยค่ะภายในใหม่มากใหม่แค่ไหน
ใช่ค่ะ ใหม่มาก นี
ที่บัง่แดดยังมีถุงคลุมอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ไฟยังติดอยู่นะคะ
เปิดไฟยังโอ้โห
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบคันบ้างนะคะ
เดี๋ยวเรา ใช่ สปาร์คเขาจะเด่นเรื่องกระบะ ของเขากระบะ
กว้างมาก
กว้าง ยาวและบรรทุกได้เท่าไหร่คะเชฟดีมคันนี้
โอ้โห
คันนี้นะคะ บรรทุกได้มากสุดเลยถ้าไม่เสริมแหนบนะคะ หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ
ใช่
คันนี้เราเสริมแหนบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรา
บรรทุกกันจุกๆไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สอง ตัน ตันของเราได้โห
โอ้โห เหมาะมากนะคะ แล้วคือ
ใช่แล้ววิ่งเหนือล่องใต้
กว้างมาก ดูดิค่ะ
ใช่
คือราคาแบบไม่แรงเลยนะคะราคาคันนี้อ่ยู่ที่
ใช
สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าอยากผ่อนสักหนึ่งหมื่นผ่อนเท่าไหร่ดีคะเชฟดีม
ถ้าหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ ถ้าดาวหนึ่งหมื่นบาทนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทเลยค่ะเชฟนัตตี้
โอ้โห ค่างวดถูกนะคะ
นี่ ถูกมากนะคะ
ถ้าอยากผ่อนสักแค่สามพัน
สามพัน ใช่ไหมคะ แนะนำให้วางดาวสัก สามหมื่น จะผ่อนอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย
โอ้โห
ค่างวดของเรานะคะ ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มเลย เท่าไหนเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ค่างวดถูกมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคือรถรุ่นนี้นะคะ เราพร้อมวิ่งได้ยาวๆเลยนะคะแล้วบรรทุกของได้เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
ของแถมล่ะคะเชฟดีม
ของแถมโปรสิงหาไม่กี่วันจะสิ้นเดือนแล้ว ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะเดือนนี้นะคะ เราแถมฟรีประกันภัย เปลี่ยนถ่ายของเหลว แบตเตอรี่ลูกใหม่ ยางใหม่สี่เส้นให้เลยนะคะ ลูกค้าต้องจองภายในเดือนนี้นะคะ
โอ้
เราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะ เรามีหลายคันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ของเรามีรถมากกว่าเจ็ดร้อยคันเลยเชฟดี่ม
ใช ค่ะ ปีมีปี สิบแปดนะคะ แล้วก็ปี สิบเจ็ด นะคะ ปีสิบแปดเราก็จะมีสีขาวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีบรอนซ์เงิน่ด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ มีรถหลายคันให้ลูกค้าเลือกชมเลยหรือว่าลูกค้านะไม่อยากได้เออ
ใช่ค่ะ
เป็นแค่หัวเดียวธรรมดาของเราตู้ก็มีนะคะหรือจะเป็นกระบะติดคอกของเราก็มีนะคะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แห้งนะคะหรือว่าจะเป็นตู้ทึบไว้ขนส่งนะคะของเราก็มีนะ
ใช่ค่ะ ตู้ cargo box นะคะคือจ่ดเรียบร้อยแล้วสามารถวิ่งได้เลยนะคะ
ใช ใช่ของเราจดทะเบียนลงเล่มเรียบร้อยแล้วลูกค้าวิ่งสบายหายห่วงสบายใจแน่นอนค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ และของเราทำเรื่องจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เราขอแค่เพียงบัตรประชาชนใบเดียวที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ
ใช่ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะอยู่จังหวัดไหนนะคะทั่วประเทศไทยนะคะของเราจัดไฟแนนซ์ฟรีบริการถึงบ้านลูกค้าเลยตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และของเรานะคะไม่ได้มีแค่สาขาเดียวนะของเรามีทั้งหมดสิบสาขาเลยค่ะเชฟดีมที่แรกของเราเลยนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะสามแยกวังมะนาวนะคะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะคะอยู่ติดถนนใหญ่เลยซ้ายมือของเรานะคะจะเห็นป้ายโอมา
อ่า ใช่ค่ะ
คาเซสีแดงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าอยู่โซนภาคกลางเหรอเชฟดีม
โซนภาคกลางนะคะ หรือว่าโซนกรุงเทพนะคะ เรามีสาขางามวงศ์วานเกษตรนวมินทร์แล้วก็บางใหญ่เลยค่ะเชฟนัตตี้
โอ้โห
นะคะ ส่วนภาคอีสานนะคะ โคราชหรือว่านครราชสีมานะคะ เรามีสาขาปักธงชัย กลางดง ขอนแก่น ขอนแก่น แล้วก็สระสระบุรีทับกวางนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือภาคเหนือก็จะเป็นเชียงราย ส่วนภาคตะวันออกล่ะคะเชฟนัตตี้
อยู่ที่สาขาพัทยาจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ
ใช่ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนเราก็มีไฟแนนซ์ไฟแนนซ์รองรับอยู่นะคะ
ใช
แล้วก็ลูกค้าก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ
่ ใช่ค่ะ ของเราจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศเลยจองฟรีด้ว่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะก็ซื้อกับเชฟดีมแล้วก็เชฟนัตตี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ยินดี
ให้
ยินดีให้ให้คำปรึกษาเลย
ใช
หรือ่ว่าลูกค้าสนใจคันนี้ลูกค้าสามารถทักเพจมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพจโอมากาเสะคาเซาเทิร์นภาคใต้ หรือโทร ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ได้เลยนะคะ
เราจะมีเจ้าหน้าที่รอรับสายหรือตอบข้อความตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ นี่
เดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์สักนิดนึง
ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น ISUZU SPARK นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ บี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าอยากวางดาวสัก หนึ่งหมื่น นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาท ถ้าลูกค้าอยากผ่อนสัก สามพัน กว่าบาทนะคะ แนะนำให้วางดาวสัก สี่หมื่น นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ สามพันสามร้อย ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มเลย โอ้โหค่างวดแบบน่ารักมากนะคะ
ใช่ค่ะ และยังไม่พอเชฟดรีมของเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนด้วย
ใช่ โอ้โห
ออกรถกับเราคุ้มแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วคือ
สบายใจหายห่วงนะคะ
ไมล์คันนี้จะ สามแสน แต่ของเราไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
มีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ
่
สามารถตรวจสอบได้
ใช่ค่ะ
นะคะ มีตรวจ สองร้อยยี่สิบ รายการตรวจวัดโครงสร้างนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ออกรถกับเราลูกค้ามั่นใจใช
ลูกค้ามั่นใจได้เลย ใช่ค่ะ
่
นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้แถมอะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นนะคะ ออกรถเดือนนี้นะคะ แถมฟรีกันไปเลยนะคะ ประกันภัยนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ยางใหม่สี่เส้นโอ้โห
ใช่ค่ะ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ
ก็ออกได้
อ่า อาชีพเกษตรกรใช้อะไรบ้างคะ
โอ้โห เกษตรกรพื้นที่ของเราเยอะมากเนาะเชฟดีม
เยอะ
เอกสารง่ายๆเลยค่ะ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน หนังสือเอ่อสมุดเล่มเขียวเกษตรกรแล้วก็ใบเสร็จซื้อขายผลผลิตนั่นเอง
อ่า สมุดเล็ก ใช่ค่ะ ใช่ โอ้โหจะปลูกผักอะไรหรือว่าจะปลูกสวนอ่า
อ่า ทำนาทำไร่ได้หมดเลย
ได้หมดนะคะถ้าเป็นค้าขายรถคันนี้เหมาะกับค้าขาย
ใช่ค่ะ
มากเลยนะคะก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะหรือว่ามีใบเสร็จซื้อของหรือว่ามีสัญญาเช่าแบบว่าขายของอะไรประมาณนี้นะคะมีหน้าร้านชัดเจนนะคะก็สามารถออกได้แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ พนักงานบริษัทออกง่ายมากๆ
โอ
พนักงานบริษัทนี่คือเยอะมากๆนะคะ
้
พื้นที่ของเราเขตอุตสาหกรรม่เนาะ
ใช ค่ะ
ทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือว่าสลิปเงินเดือนก็ได้
อือหื
statement ย้อนหลังหกเดือน
อ
เพียงเท่านี้ก็ออกรถได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะและของเราสิบสาขาเปิดทำการทุกวันนะคะถ้าลูกค้าอยากเข้ามาชมรถจริงได้ที่โอมากาเสะค่ะสาขาภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีได้เลยนะคะของเราเปิดทำการทุกวันนะคะจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเปิดทำการแปดโมงครึ่งนะคะปิดทำการหกโมงเย็นนะคะส่วนวันอาทิตย์นะคะเปิดทำการเก้าโมงครึ่งนะคะปิดทำการสี่โมงครึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เปิดทำการนะคะวันอาทิตย์นะคะลูกค้าอยากมาเข้าชมรถจริงได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะว่าลูกค้าสะดวกเวลาไหนวันไหนนะคะโทรมาได้เลยนะคะศูนย์
ใช่ค่ะ
แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าสะดวกวันไหนเวลาไหนนะคะ จะมีเซลล์รอรับลูกค้าอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ย้ำคันนี้อีกทีนึงดีกว่าเชฟดรีมนะคะ
ได้คันนี้นะคะจะเป็น ISUZU SPARK นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ บี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เราแถมฟรีประกันภัย เปลี่ยนถ่ายของเหลว แบตเตอรี่ลูกใหม่ ยางใหม่สี่เส้นเลยค่ะ เชฟนัตตี้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ลูกค้านะคะ ถ้าประสงค์ดาวแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเพียง สามพัน ขออภัยค่ะ ผ่อนเพียง สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ถ้าอยากผ่อนสัก สามพัน กว่าบาทนะคะ แนะนำให้วางดาวสัก สามหมื่น นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ค่างวดตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เอาล่ะ วันนี้
ได
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ
้ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้สำหรับไลฟ์หน้า
ได้เลยค่ะ ใช่
เราจะมาไลฟ์คันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ เรื่องรถมือสองไว้ใจโอมากาเสะค่ะ
รถดีมีประวัติเช็คได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ